การดื่มน้ำชามีมานานกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ปี นอกเหนือจากการเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยดับกระหาย แก้ง่วง ยังพบสารสามารถแก้สารพัดโรคได้ ไม่ว่าจะเป็นการต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ของร่างกาย ยังช่วยต้านการอักเสบ ป้องกันตับจากสารพิษ ต้านเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ ซึ่งการที่เครื่องดื่มชาให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ก็ว่ามีองค์ประกอบของสารสำคัญในใบชาอย่างเช่นแทนนิน หรือทีโพลีฟีนอล ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามีฤทธิ์ต้านโรคภัยได้หากดื่มเป็นประจำ แต่สารสำคัญจากใบชามักจะสลายตัวได้อย่างรวดเร็วเมื่อสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศและความร้อน การดื่มชาร้อน สารสำคัญที่เป็นประโยชน์คือคาเทคซิน จะถูกความร้อนของน้ำทำลายไปเกือบหมด ทำให้เหลือแต่ความหอมและรสชาติ ถ้าต้องการให้ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพและยังนิยมดื่มชาร้อนๆ ควรดื่มน้ำชาที่มีความเข้มข้นมาก ซึ่งจะทำให้มีปริมาณสารคาเทคซินที่เข้มข้น แม้สารเหล่านี้จะถูกสลายตัวไปบางส่วนเมื่อโดนความร้อนจากน้ำร้อนก็จริง แต่ยังจะเหลืออีกบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่ และยังจะพอให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ การดื่มชาเย็น ชาเขียวหรือสารสกัดจากใบชาสด หากนำมาเตรียมเป็นเครื่องดื่มแช่เย็น ความเย็นจะช่วยรักษาคุณค่าของสารสำคัญในใบชาไว้ได้อย่างดี อย่างไรก็ตาม หากขบวนการผลิตเครื่องดื่มชาเขียวที่ต้องผ่านขบวนการต้ม หรือทำให้ความร้อนในกระบวนการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ก่อนบรรจุลงในขวด ปริมาณสารสำคัญในน้ำชาก็จะถูกทำลายไป หรือลดลงไปด้วย น้ำชาไม่ควรแต่งรสด้วยนมทุกชนิด การดื่มชาไม่ว่าจะเป็นชาร้อนหรือชาเย็น ไม่ควรแต่งรสนมด้วยนมทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำนมสด นมข้น หรือนมผง เพราะโปรตีนในนมจะไปจับกับสารสำคัญในชาและทำลายประสิทธิภาพสารออกฤทธิ์ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย วิธีการดื่มชาเขียวให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพจึงควรดื่มน้ำชาล้วนๆ ไม่ปรุงแต่ง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบชาเย็นใส่นม จะไม่ได้ประโยชน์จากใบชาเลย ประโยชน์ของชา หนึ่ง ทำให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรง เพราะมีการกระตุ้นขบวนการขับถ่ายสารพิษออกจากร่างกาย สอง ช่วยย่อยอาหารละลายไขมันป้องกันโรคกระเพาะอาหารที่เรื้อรัง สาม ช่วยป้องกันและลดคอเลสเตอรอลได้ดี สี่ สามารถป้องกันและต่อต้านขบวนการเกิดมะเร็ง ห้า สามารถป้องกันหรือลดความอ้วนได้ดี การดูดซึมน้ำตาลและไขมันในลำไส้เล็ก หก ช่วยชะลอความชราและบำรุงผิวพรรณ เจ็ด ผลการวิจัยยังพบว่าการดื่มชาหรือเคี้ยวใบชาเป็นประจำ ช่วยรักษาโรคเหงือกและป้องกันฟันผุได้ สรรพคุณเหล่านี้ล้วนเป็นประโยชน์ที่มีอยู่ในชาทุกชนิด แต่จะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับพันธุ์ของชา การดูแลต้นชา และเทคนิคการผลิตใบชาดังนั้น ดื่มรสชาเลือกความหอมตามสไตล์ที่ชื่นชอบ จึงจะได้ประโยชน์จากการดื่มมากที่สุด โทษของชา ข้อ หนึ่ง ผู้ที่รับประทานวิตามินเสริม เช่น ธาตุเหล็ก เกลือแร่ หรือยาที่คล้ายคลึงกัน ควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำชาร่วมไปด้วย เพราะสารสำคัญจากใบชาจะไปตกตะกอนธาตุเหล็กหรือเกลือแร่ไม่ให้ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ในกรณีที่ดื่มน้ำชาร่วมกับการรับประทานอาหาร แร่ธาตุต่างๆจากผักใบเขียวหรือจากผลไม้ก็จะถูกสารสำคัญจากชาจับไว้หมด ไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเช่นกัน สอง โทษจากการดื่มชาต่อร่างกายก็มีรายงานเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารสำคัญคือแทนนิน ซึ่งจะไปตกตะกอนโปรตีนและแร่ธาตุต่างๆ จากอาหารที่รับประทานทำให้ลดการดูดซึมของสารอาหารที่มีคุณค่าต่อร่างกาย ดังนั้นจึงมักจะมีคำแนะนำไม่ให้เด็กดื่มชา ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว แช่เย็น หรือชาร้อน เพราะจะทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้ สาม ใบชายังมีองค์ประกอบที่ให้โทษต่อร่างกายที่ยังไม่ค่อยมีคนกล่าวถึงคือ มีองค์ประกอบของฟลูออไรด์ในปริมาณที่ค่อนข้างสูง และสูงกว่าปริมาณในน้ำประปา การที่ร่างกายได้รับเข้าไปทุกวัน จากการดื่มชาเป็นประจำนั้น จะเกิดการสะสมมีผลให้ไตวาย เกิดมะเร็งลำไส้ โรคกระดูก โรคข้อ และโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับกระดูก แต่ผู้ที่ดื่มไม่มากก็ไม่ต้องกังวล สี่ ใบชายังมีสารที่ไม่ดีต่อสุขภาพอีก คือสารที่เรียกว่าออกซาเลต แม้ว่าสารชนิดนี้จะมีอยู่น้อย แต่หากผู้ที่ชื่นชอบการดื่มชามากๆ และดื่มบ่อยๆเป็นประจำ จะสะสมสารออกซาเลตในร่างกายได้ สารชนิดนี้มีรายงานว่ามีผลทำลายไต ห้า ใบชามีสารคาเฟอีนในปริมาณสูง อาจสูงกว่าในเมล็ดกาแฟด้วยซ้ำไป เพียงแต่การดื่มน้ำชา สารแทนนินจะนำชา จะป้องกันหรือลดการดูดซึมของคาเฟอีนเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ฤทธิ์การกระตุ้นหัวใจและสมองน้อยกว่ากาแฟมาก จากที่กล่าวไปข้างต้น พอจะสรุปได้ว่าเครื่องดื่มชานั้นมีทั้งคุณและโทษต่อร่างกาย ขึ้นอยู่กับการบริโภค ถ้ามากเกินไปก็จะเป็นโทษ ผู้ที่นิยมนำสารสกัดจากชาเขียวไปทำสปา โดยการหมักบนใบหน้าและผิวหนัง ควรผสมกับน้ำเย็น ไม่ควรผสมกับนมเด็ดขาด เพราะจะไปทำลายคุณค่าของสารสกัดชาเขียว การนำสารสกัดจากชาเขียวไปผสมกับอาหารอื่นๆ หากต้องนำไปทำให้ร้อน เช่น ขนมเค้ก คุณค่าของชาเขียวจะหมดไป คงเหลือแต่รสชาติเท่านั้น ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการนำผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารสกัดชาเขียวไปผ่านขบวนการทางความร้อน เพื่อคงคุณค่าของชาเขียวให้ดีต่อสุขภาพต่อไป